เพื่อนๆครับจุๆนะครับผมพาเพื่อนๆเนี่ยมา ศาลเจ้าลับนะเป็นวัดลับๆนะฮะวัดนี้เนี่ยก็คือวัดแชกงนะครับวัดแชกงที่นี่เนี่ยจะ ไม่ใช่วัดที่อยู่ตรง อีกที่หนึ่งนะฮะที่คนไปไหว้กันเยอะๆก็เป็นวัดลับๆอยู่บริเวณแถวย่านโหชงนะฮะก็เป็นวัดแชกงวัดที่นี่เนี่ยมีอายุกว่า400 ปีแล้วนะครับก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับอีกวัดหนึ่งนะฮะเป็นเหมือนวัดดั้งเดิมนะครับประมาณนั้นนะฮะก็ วัดแห่งนี้นะฮะสร้างขึ้นมาเพื่อ เคารพท่านนักรบแชกงนะฮะแม่ทัพแชกงนะฮะเพราะว่าท่านแม่ทัพแชกงเนี่ยเป็นแม่ทัพที่เก่งกาจสามารถนะครับมากๆเลยนะฮะในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับที่ปราบพวกกบฏทางตอนใต้นะฮะแล้วเขาก็เลยมาสร้างวัดขึ้นมานะครับเพื่อเคารพท่านแม่ทัพแชกงนะครับก็เพื่อนๆนะฮะคนไหนที่มาที่ฮ่องกงก็วัดแชกงที่นี่400 ปีก็แถวโหชงเนี่ยก็เป็นวัดลับๆนะฮะอีกวัดหนึ่งที่ผมแนะนำเพื่อนๆมานะฮะที่นี่เนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เพราะว่าค่อนข้างเดินทางมาค่อนข้างลำบากอยู่นอกเมืองแล้วก็ไกลมากนะฮะก็เพื่อนคนไหนถ้ามีโอกาสมาก็ลองมาแวะเวียนมาสักการะบูชาท่านแชกงที่นี่ได้นะฮะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบริเวณด้านในของวัดแชกง 400 ปีกันนะครับบรรยากาศของวัดแชกง 400 ปีที่นี่ก็เป็นบรรยากาศแบบดั้งเดิมนะครับนี่ฮะก่อนอื่นเราก็ต้องมาสักการะบูชาเทพเจ้าฟ้าดินก่อนนะฮะเรามาศาลเจ้าคนจีนนะฮะก่อนอื่นเราต้องสักการะบูชาเทพเจ้าฟ้าดินก่อนแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เข้าไป สักการะบูชา เทพเจ้าแชกงนะครับ ที่วัดแชกงนะครับหรือว่าที่คนไทยรู้จักกันในชื่อวัดกังหันนะครับก็ใครมาที่วัดแชกงนะฮะเราก็ต้องมาหมุนกังหันนะครับแล้วก็ที่วัดแชกงนี่นะฮะเนี่ยกังหันตรงนี้นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ ไหว้เรียบร้อยแล้วก็มาหมุนกังหันนะครับที่วัดแชกงเนี่ยก็จะศักดิ์สิทธิ์เรื่องการขอเรื่องการเงินเลยนะครับคนไหนเนี่ยที่ติดขัดเรื่องการเงินหรือต้องการมีเงินเพิ่มเติมนะฮะเราก็มาขอท่านแชกงกันได้นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบริเวณด้านหลังตรงนี้นี่เขาก็มีประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะครับ ก็บรรยากาศแบบ เก่าๆนิดๆนะครับมีมนต์ขลังดีครับ ที่ศาลเจ้าแชกงที่นี่นะครับ 400 ปีเนี่ยก็เป็นศาลเจ้าลับๆนะครับก็ไม่ค่อยมีคนจะรู้สักเท่าไหร่นะครับก็ดังนั้นเนี่ยคนก็เลยมาไหว้ค่อนข้างน้อยนะฮะ เข้าศาลเจ้าเนี่ยเราก็พรมน้ำมนต์นะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะให้สิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลต่างๆออกไปนะฮะให้มีแต่สิ่งดีๆนะครับแล้วเราก็จะได้เข้าวัดแบบจิตใจบริสุทธิ์นะครับที่วัดแชกงเนี่ยฮะโดยส่วนใหญ่คนที่มาไหว้กันเนี่ยก็จะมาขอเรื่องของการเงินนะครับการเงินล้วนๆเลยนะฮะไหว้เสร็จแล้วก็ไปหมุนกังหันนะครับเราจะได้มีเงินไหลมาเทมานะครับไปครับเราไปดูบริเวณด้านในศาลเจ้ากันครับ บริเวณตรงนี้นะฮะก็มีเหล้าเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าท่านแชกงก็เป็น นักรบใช่ไหมฮะก็จะชอบดื่มเหล้านะเขาก็จะมาบ่นเหล้ากันนะครับ คนที่มาไหว้ท่านแชกงนะโดยส่วนใหญ่เขาก็จะ บนเหล้านะครับเพราะว่าท่านแชกงเนี่ยเป็นนักรบนะฮะก็จะชอบดื่มสุรานะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากจะบนท่านแชกงนะฮะก็บนเหล้าเลยฮะแล้วก็จะได้สมหวังกันนะครับ หลังจากที่เราขอพรจากท่านแชกงเรียบร้อยนะครับก่อนกลับเนี่ยฮะเพื่อนๆอย่าลืมหมุนกังหันนะครับกังหันเนี่ยจะมีทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับเราก็หมุนกังหันเพื่อที่จะให้เงินเนี่ยพัดมาหาเราทั่วทุกทิศทั่วทุกทางนะครับแต่การหมุนกังหันนะฮะอย่าไปหมุนกลับทางนะฮะต้องหมุนตามเข็มนาฬิกาเลยนะครับ ครั้งนี้ที่มาที่ฮ่องกงนะครับผมก็มีความตั้งใจที่จะมา สักการะบูชาท่านแชกงให้ครบ3ที่นะครับก็ที่เกาะฮ่องกงนะฮะจะมีวัดแชกงทั้งหมด3ที่ด้วยกันนะครับที่แรกเนี่ยก็คือที่นี่ฮะก็เป็นที่ดั้งเดิมเลยนะครับมีอายุเก่าแก่กว่า600ปีแล้วนะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยจะมีอายุเก่าแก่400ปีนะครับแล้วก็เป็นที่ใหม่ที่คนฮ่องกงแล้วก็คนไทยชอบไปนิยมไหว้กันนะครับก็ในวัดแชกง600ปีที่นะเป็นวัดที่เก่าแก่เป็นวัดเล็กๆนะครับที่อยู่ในย่านหยุนหลงนะครับก็เป็นย่านแบบใกล้ๆเกาะลันเตานะฮะก็เป็นย่านใกล้ๆกับสนามบินนะครับเดินทางไม่ไกลจากสนามบินเลยนะครับแต่ว่าเป็นวัดที่แอบซ่อนตัวอยู่ในหมู่บ้านนะฮะเนี่ยเมื่อกี้เรารถเนี่ยเราวิ่งแบบซอกซอยเล็กๆเข้ามานะก็จะมีพวกอาคารบ้านพักต่างๆนะตอนแรกเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะมี วัด แอบอยู่ในบริเวณนี้นะฮะว่าตอนแรกเดินเข้ามาเอ๊ะเขาเข้ามาผิดทางหรือเปล่าแต่ไม่ได้ผิดนะครับก็เป็นวัดที่เก่าแก่จริงครับไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปดูบริเวณด้านในของวัดแชกง600ปีวัดดั้งเดิมกันครับ บริเวณวัดแชกง 600 ปีนะครับ ก็จะเป็น วัดเล็กๆนะครับ ก็ คนไม่ค่อยพลุกพล่านไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะก็เป็น บอกได้เลยว่าเป็นวัดลับนะครับ เราเข้ามาบริเวณด้านในเนี่ยเขาก็จะมีขายบริการขายธูปเทียนด้วยนะครับ ผมเห็นนะฮะสังเกตใน วัดต่างๆในที่ฮ่องกงฮะคนฮ่องกงนี่ก็ชอบเอาดอกลิลลี่มา สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ เราเข้ามาบริเวณด้านในวัดนะครับเพื่อนๆฮะบางคนไม่ทราบนะนึกว่าองค์ตรงกลางที่อยู่ตรงกลางนี่ คือท่านแชกงฮะแต่ไม่ใช่นะฮะองค์ตรงกลางนี่คือเทพเจ้าหงเสงนะครับ ก็เป็นเทพเจ้า องค์ประธานของวัดแห่งนี้นะฮะแต่ส่วนท่านแชกงเราจะอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะทางด้านซ้ายตรงนี้เลยนะครับถ้าเราสังเกตนี่ฮะท่านแชกงก็จะมีกังหันนะครับก็มาวัดแชกงนะครับ อย่าไหว้ผิดที่นะฮะอย่าลืมมาสักการะบูชาท่านแชกงบริเวณด้านฝั่งซ้ายด้วยนะครับถ้าเป็นที่วัดแชกงนะครับเราก็จะต้องมาหมุนกังหันนะครับ เพื่อให้ เป็นสิริมงคลมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับ เราก็หมุนกังหันให้ทั่ว ทุกอันเลยนะฮะให้ครบทุกอันเลยนะครับแล้วก็เวลาหมุนกังหันอย่าลืมนะครับเพื่อนๆหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ ก็ที่วัดแชกง 600 ปีที่นี่นะฮะก็เป็นวัดเก่าแก่นะเป็นวัดเล็กๆนะครับซึ่ง คนเนี่ยมาน้อยมากๆนะครับเพราะว่าการเดินทางอาจจะค่อนข้างลำบาก คนไทยนี่ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลกเลยนะฮะดูจากสังเกต กระดาษเงินกระดาษทองนะครับเครื่องบูชาท่านแชกงนะครับที่อยู่ที่นี่เนี่ยเต็มไปด้วยเงินบาทแบงค์20นะครับนี่ฮะเต็มไปหมดเลยนะฮะก็ไปแสดงว่าคนไทยเนี่ยมาที่นี่เยอะมากๆนะครับเนี่ยเงินฮ่องกงนี่อยู่แค่อันเดียวนะนอกนั้นเป็นเงินไทยทั้งหมดเลยครับ นำแบงค์ร้อยนะฮะสีแดงๆนะครับเป็นสิริมงคลนะครับกลับไปจะได้ รวยๆนะฮะเงินทองก็จะไหลมานะฮะท่านแชกงครับอันนี้เราก็แบงค์ร้อยมา หนีบไว้ที่มือท่านแชกงเลยนะครับ ครับ ทุกวัดหรือศาลเจ้าที่ฮ่องกงฮะก็จะมีทั้งกลองแล้วก็ระฆังนะฮะเราก็จะตี กลองและระฆังนะฮะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะฮะชื่อเสียงเราจะได้กระจรไกลนะฮะดังกังวานไปทั่วโลกนะครับ อ๋อพี่เขาบอกว่าไม่ใช่นะตีแบบผมนี่ผิดนะฮะต้องตีพร้อมๆกันอย่างเงี้ย เฮงๆรวยๆนะครับเนี่ย มาถึงแล้วนะครับ วัดแชกงอีกวัดหนึ่งนะครับวัดแชกงที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งใน3ของวัดแชกงในฮ่องกงนะครับ วัดแชกงที่นี่นะครับมีอายุเก่าแก่กว่า300 ปีแล้วนะครับหรือที่คนไทยรู้จักกันในวัดกังหันนะครับวัดที่นี่เนี่ยนะครับเขาก็จะมาขอเรื่องการเงินและก็การงานกันหลักๆเลยนะครับด้านในตอนนี้ที่วัดแชกงนะครับโอ้โหแบบคนเยอะมากๆนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยคนไทยสายมูนะฮะก็มาสักการะบูชาท่านแชกงกันที่วัดแชกงที่นี่แบบเยอะมากๆนะไปครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระขอพรนะครับกัน ผู้มีจิตศรัทธานะครับที่วัดแชกงเนี่ยก็จะมีธูปยักษ์นะฮะไม่ใช่แค่ธูปใหญ่ก็เรียกว่าธูปยักษ์นะอย่างไซส์นี้เนี่ย 1,398 เหรียญฮ่องกงนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับมีจิตศรัทธามากกว่านี้ครับนี่เลยครับนี่อันนี้นะสูงกว่าผมนะฮะอันนี้คือซุปเปอร์ยักษ์นะฮะราคา 3,998 เหรียญฮ่องกงนะครับโอ้โหอันนี้ก็คงจะต้องบนบานศาลกล่าวได้เงินกันเป็นพันล้านนะฮะอันนี้ ก็ เราซื้อที่นี่นะครับภายในวัดเนี่ยแล้วเขาก็จะ จุดให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ธูปที่เราซื้อนะฮะเขาก็จะมีชุด กระดาษเงินกระดาษทองให้1ชุดนะฮะไว้ขอพรแล้วก็จะมี น้ำมันให้เรา2ขวดด้วยนะครับ วันนี้นะครับแม่ผมนะครับมีจิตศรัทธานะครับอย่างแรงกล้ามากนะฮะก็ได้ จะบูชาธูปยักษ์นะฮะให้กับท่านแชกงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปไหว้กันครับ ก็หลังจากที่เราไหว้ฟ้าดินเสร็จนะครับก็ต้องไหว้ ท่านแชกงนะครับแล้วเราก็ มาปักธูปกันนะครับนี่ฮะเอาตรงนี้เลย โอเคครับ ปุ๊บกลับต่อกันนะครับ ถ้าเราถวายธูปใหญ่นะครับเขาก็จะมีธูปเล็กให้เราด้วยนะฮะหลังจากที่ไหว้ฟ้าดินเสร็จไหว้ท่านแจกงเสร็จนะฮะเขาก็จะให้เราไปไหว้เจ้าที่นะครับแล้วก็เอาธูปเล็กเนี่ยไปปักที่ท่านแชกงด้านในอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเจ้าที่นะครับที่วัดแชกงหมิวนะครับ กระดาษเงินกระดาษทองนะครับหลังจากที่เราไหว้เสร็จนะฮะเขาก็จะมี ตัวนี้ฮะเป็นเหมือนที่มาวาง กระดาษไหว้เจ้านะฮะ ไว้ในนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปเผานะครับเราก็มาหมุนกังหันนะครับจะได้มีความโชคดีพัดความโชคดีเข้าหาเรานะครับ แล้วก็มาตีกลอง3ครั้งนะครับ
佢係咪？
หมุนกังหันนะครับเราต้องหมุนทั้งด้านฝั่งซ้ายแล้วก็ด้านฝั่งขวาด้วยนะครับ เพื่อนคนไหนนะครับที่มาไหว้ท่านแชกงเรียบร้อยแล้วนะครับบริเวณด้านซ้ายมือของท่านแชกงนะฮะก็จะมี เป็นศาลเล็กๆตรงนี้นะครับก็บริเวณตรงนี้เนี่ยจะเป็นองค์เทพเจ้าไฉสิงเอียะนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับจะมีทั้งหมด5องค์ด้วยกันนะครับแล้วก็เราก็มาขอพรขอเงินกลับบ้านกันฮะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นกระถางที่มีเงินมีทองนะฮะเราก็จะมาลูบนำความโชคดีนำเงินทองกลับบ้านกันนะครับ ภายในวัดนะครับก็มีขายแบบเครื่องรางของขลัง เยอะนะฮะมีรอบวัดเลยครับ